สวัสดีค่ะ เข้ามาอีกรอบหนึ่งกันแล้วนะคะ เราก็ปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมคะว่าในชีวิตของเราแน่นอนนะคะ ว่าเราจะเลือกแต่ความสุขนะ มันก็เป็นไปไม่ได้นะคะ บนโลกใบนี้ที่เราอยู่ในโลกมายาหรือโลกของการใช้ชีวิตเป็นจริงเนี่ยค่ะ มันก็มีทั้งเรื่องสุขและเรื่องทุกข์เป็นของธรรมดาคู่กันนะคะ มีสุขก็ต้องมีทุกข์ มีทุกข์ก็ต้องมีสุข แต่อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดวันนี้นะคะ เราอยากให้percentage ของการที่เรามีความสุขนะคะ มันมากขึ้น มากกว่าความทุกข์ ก็คือเราต้องมาปรับในเรื่องของ mindset ภายใน วิธีคิดข้างใน แล้วก็การเป็นของเรานะคะ การตื่นรู้ภายใน รู้จักภายในตัวเองนะคะ ให้เท่าทันกับโลกภายนอก ถ้าคุณนะคะ รู้จักภายในตัวเอง คุณมีสติ คุณตื่นรู้นะคะ คุณสามารถควบคุมจิตใจของคุณได้นะคะ ว่าอะไรที่คุณนะคะจะโฟกัสหรือไม่โฟกัส แล้วจะขยายมันให้ใหญ่ หรือทำให้มัน calm down แล้วก็ไม่ต้องเอามันนะคะ มาเป็นสาระในชีวิต ดังนั้นนะคะ มาเป็นสาระในชีวิตนั่นเอง ดังนั้นนะคะ พอเป็นแบบนี้ค่ะ มันก็เลยนะคะ จะทำให้แต่ละคนนะคะ มีการบริหารจัดการเรื่องความทุกข์ที่ไม่เหมือนกัน หรือถ้ามีเรื่องอะไรแย่ๆเกิดขึ้นนะคะ เราจะจัดการกับมันได้ดีหรือไม่ดีแตกต่างกันไปนะคะ แล้วแต่บุคคลเลยนะคะ ดังนั้นวันนี้เราปฏิเสธไม่ได้ แต่แน่นอนละค่ะว่ามันก็ดีกว่าเราไม่เริ่มต้นทำอะไร หรือดีกว่าเรานะคะ ไม่ลุกขึ้นมาทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้เรานะคะได้ผลลัพธ์ใหม่ในชีวิต อยากได้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต อยากได้ความสุข อยากได้ความสมหวัง เราก็ต้องยอมที่จะแลกบางสิ่งบางอย่างนะคะ คือการที่ต้องขัดเกลาเรื่องของจิตใจนะคะ ขัดเกลาเรื่องของวิธีคิด เรื่องของการฝึกจิตฝึกใจของเรานี่แหละค่ะ โดยใช้การที่ใช้สมาธิเข้ามาเกี่ยวนะคะ แล้วก็วิธีคิดอันดับแรกเลยนะคะ ทุกอย่างมันจะเกิดที่ความคิดก่อนค่ะทุกท่าน เรามาเข้าใจเบสิกก่อนว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดที่ความคิดก่อน พอเราคิดอะไรนะคะ พอทีนี้พอเราไปโฟกัสความคิดนั้น ความคิดนั้นมันจะใหญ่ขึ้น มันจะขยายใหญ่ขึ้น และมันก็จะทำให้เรานะคะ เกิดเป็นความรู้สึกค่ะ มันจะทำให้เรารู้สึกสิ่งนั้นมากขึ้น มันจะขยายให้สิ่งนั้นนะคะ โตขึ้น ความรู้สึกนะคะ อินกับมัน ฟินกับมัน จินตนาการถึงมัน นึกถึงมันนะคะ รักอะไรก็รักมาก ความโลภ เวลาคุณคิดไปคิดมา คุณก็จะกลายเป็นโลภมากขึ้น มันโฟกัสให้เรื่องนั้นมันวนเวียนอยู่ในหัวของเรา ดังนั้นนะคะ ตัดแรกเลยเราต้องตัดความคิดออกก่อน มันถึงจะโยงมานะคะ ว่ามันจะกลายเป็นคิดซ้ำๆวนๆ จนกลายเป็นความรู้สึก ทำให้เราอินกับมัน แล้วสามเราก็ action ปฏิบัติเลือกแบบนั้นใช่ไหมคะ ทีนี้พอเรานะคะ ทำแบบนั้นได้ มันก็จะทำให้ชีวิตเราของเราจัดการบริหารจัดการเรื่องของความเครียดความทุกข์เรื่องแย่ๆได้ค่ะนะคะ มันขึ้นอยู่กับอารมณ์เรานี่แหละว่าเราจะจัดการกับมันยังไง แต่วันนี้นะคะเรากำลังจะพูดถึงว่าแล้วถ้ามีเรื่องแย่ๆที่เข้ามา อีกวิธีคิดหนึ่งนะคะที่ทำให้คุณนะคะ รู้สึกมีพลังหรือว่ารู้สึกนะคะหาทางออกกับมันได้ก็คือ ให้คุณนะคะเข้าใจว่าวันนี้ถ้าคุณเรียนเรื่องของกฎของจักรวาลนะคะหรือว่ากฎแห่งแรงดึงดูดนะคะ คุณจะเข้าใจเลยว่า จักรวาลนะคะมักจะส่งสารนะคะมาหาเราในรูปแบบต่างๆที่เขาไม่ได้ช่วยเราแบบว่าตรงๆนะคะไม่ใช่ว่าเป็นรูปมาในรูปของตัวคนที่เป็นพระเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาแล้วก็มาช่วยอยากให้เธอถูกหวยก็เสกให้ถูกหวยเลยหรือว่ามาแล้วก็มาช่วยตรงๆนะคะเอาเงินมากองให้เอาอะไรแบบนี้ไม่ใช่แบบนั้นนะคะท่านจะมาในรูปแบบของการช่วยเหลือนะคะในรูปแบบต่างๆเช่นมีคนเข้ามา ผ่านผู้คนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่สามารถช่วยเหลือคุณได้นะคะแล้วก็หาทางออกให้คุณได้หรืออาจจะเป็นโอกาสใหม่ๆในชีวิตของคุณนะคะเช่นคุณอาจจะกำลังมีปัญหาเรื่องความรักหรืออะไรแบบนี้แล้วอยู่ดีๆก็มีโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะมี คนใหม่ที่เข้ามารู้จักคุณแล้วคุณก็มันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเปิดโอกาสนะคะให้ตัวเองได้เรียนรู้เขาหรือว่าคุณจะปิดกั้นตัวเองมันเหมือนเป็นโอกาสที่เข้ามานะคะที่ทำให้เรานะคะ ได้เติบโตขึ้นได้ เปิดนะคะว่าเราจะ เรียนรู้กับคนนี้ไหมอะไรแบบนี้หรือถ้าเป็นในเรื่องของการทำงานถ้าคุณนะคะ กำลังติดหรือว่ามีปัญหาเรื่องธุรกิจอะไรแบบนี้เขาอาจจะมี connection ใหม่ๆที่อยู่ดีๆคุณก็ได้ไปรู้จักเขาแล้วเขาก็เข้ามานำเสนอโอกาสใหม่ๆเพื่อที่จะช่วยเหลือธุรกิจของคุณหรือว่ามาดีลงานกับคุณเพื่อให้คุณก้าวหน้าขยายธุรกิจเติบโตขึ้นอะไรแบบนี้หรือมา ช่วยเหลือในรูปแบบต่างๆในธุรกิจของคุณที่ทำให้คุณนะคะ ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะมันจะมาในรูปแบบต่างๆหรือถ้าเป็นเรื่องของการเงินบางทีมันอาจจะมีโอกาสต่างๆเรื่องธุรกิจเรื่องอาชีพเข้ามาแล้วก็ทำให้คุณนะคะได้มีลู่ทางใหม่ๆในการทำมาหากินเพิ่มรายได้อะไรแบบนี้หรือว่ามีการมีลู่ทางที่จะทำให้คุณมีศักยภาพใหม่ๆเพื่อที่จะทำให้มีรายได้เพิ่มอะไรอย่างนี้ต่างๆมันจะเข้ามาในรูปแบบแบบนั้นแบบนี้ค่ะแต่มันจะเป็นคนเป็นโอกาสนะคะแต่ทีนี้ถ้าคุณนะคะ ไม่มีการ นิ่งหรือว่าสื่อสารกับตัวเองนะคะคือโลกภายในของคุณนี่คุณยังอยู่ในความวุ่นวายสับสนและไม่มีการคลามดาวนิ่งๆแล้วไม่สามารถสื่อกับ connect กับจักรวาลได้ connect กับ higher self กับเสียงที่เขามาบอกคุณได้มันก็ทำให้คุณอาจจะไม่รู้ว่านั่นคือสิ่งที่เขาช่วยแล้วคุณก็ปล่อยไปแล้วคุณก็ไม่ได้รับโอกาสนั้นแล้วก็ทิ้งมันไปอะไรแบบนี้หรือไม่เลือกนะคะแล้วคุณก็พร่ำบ่นว่าทำไมไม่มีอะไรช่วยคุณเลยทำไมคุณมีแต่เรื่องแย่ๆทำไมไม่เห็นมีใครมา ช่วยเหลืออะไรคุณเลย จริงๆ แล้วมันอาจจะมาในรูปแบบเหล่านั้นละค่ะ แต่บางครั้งมันขึ้นอยู่กับปัญญาว่าเราจะมองเห็นมัน จะเก็ตมันไหมตอนนั้น หรือจะได้ยินเสียงไหมว่านี่คือโอกาสหรือว่าสิ่งที่เข้ามาช่วยคุณนะคะ เพราะส่วนใหญ่แล้วเวลาที่เราร้องขอ เรามักจะอยากให้มันมาในรูปแบบของการแบบว่าสมบูรณ์แบบ คือสำเร็จมาเลยแบบนี้นะคะ ซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่าแบบนั้น ดังนั้นค่ะ ให้คุณมีแนวคิดว่าสิ่งที่มันเข้ามานะคะ ทุกอย่างเรื่องแย่ๆ หรือเรื่องต่างๆ ที่เข้ามา ให้คิดว่ามันเป็นเพียงแค่บททดสอบค่ะทุกท่าน มันเป็นเพียงแค่บททดสอบที่เข้ามานะคะ แล้วก็คือคุณกำลังจะดีขึ้น ชีวิตคุณกำลังจะไปในทิศทางที่ดีขึ้น แต่นะคะ ส่วนใหญ่จักรวาลนะคะ มักจะส่งอะไรมาทดสอบคุณก่อนค่ะ คือก่อนที่คุณจะได้อะไรดีๆ ก่อนที่คุณจะได้อะไรที่ยิ่งใหญ่ ก่อนที่คุณจะเติบโต คุณนะคะจะต้องเจอกับอะไรที่มันแย่ๆ ก่อน เพื่อที่จะทดสอบว่าคุณจะผ่านมันได้ไหม ถ้าคุณผ่านมันได้นะคะ คุณเปิดใจเรียนรู้ คุณเปิดใจที่จะก้าวข้ามมันได้นะคะ นั่นแสดงว่าคุณคู่ควรค่ะ กับสิ่งที่จะได้รับต่อไปนะคะ ท่านก็จะมองเห็นแล้วก็ผลักดันให้มันเข้ามา เพราะคุณคู่ควรที่จะได้รับนะคะ แต่ถ้าคุณจะเอาแต่สิ่งที่สำเร็จ เอาแต่สิ่งที่ดี เอาแต่ความสุขชื่นมื่นอย่างเดียว โดยที่คุณนะคะ พอมีความทุกข์แล้วคุณก็ไม่รับมัน หรือว่าคือไม่เข้าใจว่าความทุกข์ในชีวิตมันเข้ามา แล้วคุณก็ไปตัดสินนะคะ ไปมองว่ามันแย่สำหรับคุณ แล้วก็ชีวิตคุณทำไมเลวร้ายแบบนี้ เจอแต่เรื่องแย่ๆ ถ้าคุณไปคิดแบบนั้นตลอด มันก็จะทำให้คุณหาทางออกไม่เจอ แล้วมันยิ่งจะทำให้เรื่องนั้นดูหนักขึ้นนะคะ แล้วก็วนอยู่ในอ่าง คือวนไปวนมาหาทางออกไม่เจอ ไม่รู้จะไปทางไหน คือมองหาสิ่งที่จะไปต่อไม่เจอ คือมันอยู่บนความเครียด vibration ของความวุ่นวายค่ะ เราจะนึกหรือคิดอะไรไม่ออกนะคะ ในสิ่งที่มันส่งมา ในสิ่งที่ pop up ขึ้นมา ดังนั้นนะคะ คุณจะต้องทำจิตใจให้ calm down อยู่ในคลื่นของความสุขตลอด เพื่อที่จะ หรือว่าถ้ามีความทุกข์อะไรเราก็นิ่งๆ มีสติกับตัวเองนะคะ แล้วก็ดูว่าเราต้องทำอะไรต่อ ขอให้รู้ว่าบททดสอบนั้นนะคะ มันไม่ได้เลวร้ายนะคะ แล้วชีวิตของคนเรา เราจะเลือกแต่ความสุขอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องเข้าใจว่าชีวิตก็เป็นเช่นนี้แหละนะคะ คือเราจะต้องอยู่ได้ทั้งกับความทุกข์ กับเรื่องแย่ๆ bad day นะคะ เราต้องอยู่ได้กับวันที่แย่ๆ ขึ้น เรากำลังจะได้รับอะไรที่ดีๆ หลังจากนี้ เรากำลังจะมีโชคลาภ มีสิ่งดีๆ ค่ะ ฝันดีนะคะ เจ๊เรือน ฝันดีค่ะ ฝันดีค่ะ ราตรีสวัสดิ์ ขอบคุณมากค่ะ หลับฝันดีกันแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าได้แจกจ่ายของ ได้ให้ของนะคะแล้ว <laughs> ค่ะ นอนหลับฝันดีนะคะ เจ๊เรือน ขอบพระคุณมากนะคะ ส่งเจ๊เรือนเข้านอนนะคะ นั่นแหละค่ะทุกท่าน ขอให้คิดว่าอะไรที่มันไม่ดีเข้ามา เดี๋ยวมันจะผ่านไป อะไรไม่ดีที่เข้ามาให้คุณคิดว่าโชคกำลังจะมาหาคุณ สิ่งดีๆกำลังจะมาหาคุณ คุณกำลังจะได้อะไรดีๆ ความสำเร็จ ความชื่นมื่น ความสมหวังกำลังจะมา ถ้าคุณคิดอย่างนี้นะคะ คุณจะมีกำลังใจ แล้วคุณก็จะอยู่กับเรื่องนั้น แล้วก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นและเป็นไปได้ แล้วคุณจะไม่ไปใส่ความหมาย ไม่ไปอะไรกับมันมาก เสร็จแล้วนะคะ คุณก็จะกลายเป็นเข้าใจนะคะว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ แล้วก็เราจะมีกำลังใจที่จะไปต่อ เพราะเราจะมองไปที่เป้าหมายข้างหน้าว่า อุ้ย เดี๋ยวผ่านไปนะ เดี๋ยวเราจะเจอเรื่องดีๆ เจอสิ่งดีๆ อยู่ข้างหน้าเกิดขึ้น มันก็จะทำให้เรานะคะไม่โฟกัสกับความทุกข์ที่อยู่ตรงหน้า ไม่โฟกัสกับเรื่องร้ายๆ เราจะพยายามที่จะผ่านมันไปให้เร็ว แก้ปัญหามันให้เร็ว เพราะเรารู้ว่าเดี๋ยวสิ่งที่จะเกิดขึ้นมาข้างหน้า มันจะมีอะไรดีๆ เกิดขึ้นค่ะ คุณลองเอาทริคนี้ไปใช้นะคะ ดิฉันคิดแบบนี้แล้วก็ทำแบบนี้มาแล้ว แล้วมันได้ผลจริงๆ พอสมมติเกิดอะไรเราก็คิดว่า โอ้ ไม่เป็นไรหรอก แสดงว่าเดี๋ยวมันจะมีสิ่งดีๆ หลังจากเหตุการณ์นี้แน่นอน แล้วเราก็ตั้งสติแล้วเราก็ค่อยๆ แก้ แล้วก็ทำกับสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าที่เป็นเรื่องของความทุกข์ความสุขความผิดหวังอะไรของเรานี่ เราไปจัดการกับมัน แล้วสักพักนะคะ มันก็จะผ่านไป แล้วเดี๋ยวสักพักมันจะมีเรื่องดีๆ เข้ามาจริงๆ ค่ะ มันจะมีข่าวดี มีเรื่องดีๆ มีโชคลาภดีๆ มีอะไรที่ดีๆ เปิดขึ้นมาจากนั้นนะคะ ดังนั้นนะคะ ให้คิดแบบนี้ ถ้าคุณคิดอย่างนี้ได้ตลอดนะคะ คุณจะกลายเป็นเจอเรื่องร้ายๆ คุณจะไม่ได้ดึงดูดเรื่องร้ายนะคะ แต่คุณจะอยู่กับเรื่องนั้นได้ด้วยความเข้าใจ แล้วคุณก็จะรีบผ่านมันไปให้เร็วที่สุด เพื่อที่จะไปคิดว่าเดี๋ยวมันจะมีอะไรดีๆ เข้ามา เรื่องดีๆ รออยู่หลังจากเรื่องนี้ เดี๋ยวมันจะเข้ามา แล้วเราจะมีความสุข มีพลัง ดังนั้นรีบผ่านมันไปเพื่อที่จะไปเจอเรื่องนั้นค่ะ พอคิดแบบนี้ เราจะมีความสุข เราจะรู้สึกมีพลังในการที่จะก้าวข้ามนะคะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆ ในชีวิตค่ะ นี่คือทริคนะคะ เรื่องร้ายๆ เรื่องแย่ๆ ที่เข้ามาเป็นเพียงแค่บททดสอบให้เราเติบโตขึ้นค่ะ แล้วพอมันผ่านเรื่องอย่างนี้เยอะๆ เยอะๆ นะคะ เราจะ strong mindset เราจะแข็งแรงมากขึ้น เราจะเข้มแข็งมากขึ้น พอเจอเรื่องอย่างนี้อีก เราก็จะกลายเป็นธรรมดา เป็นธรรมดา เป็นเรื่องปกติไปเลย มันก็จะไม่ใหญ่เท่ากับครั้งแรกที่เราเจอค่ะ มันจะค่อยๆ เป็นเรื่องธรรมดา ธรรมดา ธรรมดา จนในที่สุดเราอาจจะชินกับมันเลย พอมาอีกก็โอเค ก็แก้แบบนี้แบบนี้ปุ๊บ แล้วก็ผ่านไป มันจะเป็นอะไรที่ธรรมดา แล้วก็เป็นอะไรที่เรานะคะ เคยผ่านมาแล้ว แล้วเคยผ่านมันได้ ทำไมรอบนี้เราจะผ่านมันไม่ได้อีกแบบนี้นะคะ ดังนั้นนะคะ อย่าไปใส่ความหมายว่าเรื่องแย่ๆ เรื่องไม่ดี มันคือสิ่งที่เลวร้ายในชีวิต มันคือสิ่งที่ไม่ดี เราไม่อยากเจอ อย่าคิดอย่างนั้นค่ะ ให้เข้าใจว่าทุกคนมีโอกาสเจอ ทุกคนสามารถเจอเรื่องแย่ๆ ได้ แต่เราจะจัดการกับมันยังไงต่างหาก แล้วถ้ามีวิธีคิดแบบที่ดิฉันบอกว่า เดี๋ยวเรื่องนี้ผ่านไปนะ เราต้อง ได้อะไรดีๆ แน่ๆ เลย พอคิดแบบนี้ปุ๊บ คุณจะอยากผ่านมันไปให้เร็วๆ คุณจะมีสติแล้วก็ตั้งสติแล้วอยากผ่านมันไปเพื่อจะไปเจอเรื่องดีๆ นะคะ เอาไปคิดกันค่ะ เป็นเคล็ดลับ เป็นเทคนิค เทคนิคนะคะ ที่นำไปใช้แล้วเกิดผลจริงๆ ค่ะ แล้วก็มันใช้ได้ผลจริงๆ แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ พอคุณดึงดูดแบบนี้ ดึงดูดแบบนี้นะคะ พอมันมีเรื่องอะไรมาแย่ๆ คุณจะคิดถึงเรื่องที่จะดีปุ๊บเลยนะคะ คุณจะชูตไปเรื่องใหม่ที่มันจะดีขึ้นเลย โฟกัสคุณก็เลยจะเปลี่ยน คุณเลยจะไม่โฟกัสกับเรื่องที่มันแย่ๆ เป็นทุกข์อยู่ตรงหน้า คุณจะไปโฟกัสไอ้เรื่องที่จะมาในอนาคตที่มันจะดี แล้วเรื่องนี้มันจะกลายเป็นเรื่องเล็กน้อยไปเลยค่ะ เทียบกับเรื่องที่คุณรู้สึกกำลังตื่นเต้น สิ่งดีๆ ที่กำลังจะเข้ามาหลังจากเหตุการณ์นี้ มันจะเปลี่ยนโฟกัสเราเลยค่ะ และจะทำให้เรา มันจะเป็นวิธีคิดนะคะ ที่ทำให้เรามีความสุข แล้วก็เป็นวิธีคิดที่ทำให้เรานะคะ เหมือนหลอกจิตเรานะคะ ให้เราไปโฟกัสถึงสิ่งดีๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ อย่างน้อยมันก็ทำให้คุณนะคะ รู้สึกดีๆ แล้วก็มีกำลังใจในการจะแก้ปัญหา หรือมีกำลังใจในการไปต่อกับชีวิตค่ะ ไม่ได้ผิดไม่ได้ถูกใดๆ นะคะ ลองนำไปทำเป็นกันดู แล้วถ้านำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ยังไงก็แชร์ใต้เม้นต์ใต้คลิปนะคะ เข้ามาแบ่งปันกันด้วยแล้วกันนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะ คุณกำลังอยู่ในช่องมนัสนันท์ครูสอนจิตวิทยาความสุขค่ะ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ดิฉันไลฟ์ประจำเป็นเวลา 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะคะ แต่วันนี้มา 4 ทุ่มถึง 5 ทุ่มนะคะ บางครั้งก็อาจจะมีเลทมาช่วงประมาณนี้แหละค่ะ 3 ทุ่มถึง 5 ทุ่มนี้แหละค่ะ อยู่ในช่วงนี้ก็ลองเข้ามานะคะ ถ้าเห็นการแจ้งเตือนก็เข้ากดมาฟังกันเลยค่ะ เป็นคอนเทนต์ในการให้กำลังใจให้ความสุข ให้เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาจิตนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของกฎแห่งแรงดึงดูด การนั่งสมาธิ การที่เราจะมีวิธีคิดอย่างไรให้เรามีความสุขในชีวิตนะคะ เจอกันเป็นประจำทุกวันค่ะ มีอะไรนะคะ ติดตามกันได้ทุกๆ แพลตฟอร์มนะคะ บน TikTok บนโปรไฟล์ข้างบนคลิกเข้าไปเลยค่ะ จะเป็น Linktree มันจะมีทุกๆ แพลตฟอร์มนะคะ ให้ได้เห็นกัน แล้วคุณก็สามารถติดตามดิฉันได้ช่องทางทุกๆ ช่องทางเลยค่ะ แล้วก็ถ้ามีอะไรก็ติดต่อกันเข้ามาที่ Line OA นะคะ ที่ Line OA @krutook นะคะ มีคอร์สฟรีให้ลงทะเบียนนะคะ สั่งจิตพิชิตความสุข มีรับคำปรึกษานะคะ ใครสนใจปรึกษาอะไรก็เกี่ยวกับชีวิตการบริหารจัดการด้านอารมณ์นะคะ การใช้ชีวิตการไปต่อติดอะไรก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ลงทะเบียนไม่แพงแค่หลักพันค่ะ แต่ว่าอยู่กันยาวๆ ไป 2 เดือนเลยนะคะ คุ้มมาก ลองเข้ามาพูดคุยกันได้ แล้วก็มีในส่วนของคอร์สออนไลน์ต่างๆ นะคะ ก็เข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะ ติดตามกันได้ทุกช่องทางนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม สำหรับวันนี้คงต้องขอลาเพียงเท่านี้ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะทุกท่าน เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ 3 ทุ่มถึง 5 ทุ่มช่วงนี้นะคะ